สวัสดีครับทุกท่านนะพวกผม Crazy Con นะฮะอยู่กับเกมมือถือนะครับผม Monster Farm นะครับจาก LINE นะนะครับผมใครที่ ชื่นชอบ Monster Farm สมัยเพย์หนึ่งนี่ก็อาจจัดไปได้เลยนะแต่ว่ายังเป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับผมซึ่งก็ ไม่รู้ว่าเป็นอะไรยังไงเหมือนกับ ยุคก่อนๆหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราไปดูกันแล้วกันนะครับผมก็ไปมั่วกัน นะฮะ โอเคครับผมเข้ามาแล้วนะครับนี่ก็เป็นฟาร์มของเรานะนะก็แบบ อาจจะงงๆหน่อยนะมี monster จึ๊บนี่ นะฮะ คือมันให้ อะไรด้วยวะให้อาหารได้ด้วยใช่ไหมเนี่ย ปึ๊บ นี่ผมมั่วเลยนะแบบตามภาษาแบบไม่รู้เรื่องเลยนี่ไง อ้าว โอเคนะครับผมตามนั้นเหมือนให้อาหารนั่นแหละ นะครับจิ้มไปที่ตัวเลยนะครับนี่ SSR อะไรวะเนี่ย จึงจึงจึง แต่ละได้ item ตัวโอเค เรามาดูทีละอันเลยแล้วกันว่ามัน ยังไงบ้างนะเฮ้ยอะไรวะ งงไปหมดแล้วเนี่ย มาก็ไม่รู้เหมือนกันคืออะไรอันนี้ น่าจะเป็นปึ๊บแบบหนึ่งเรากดเข้าไปไล่ทีละอันดีกว่านะครับผมว่ามันมีแบบ ระบบอะไรยังไงบ้างเนาะ นี่กดเข้ามาเลย มีแบบนี้ป่าวะ ไม่มีเอาผงเอาแผ่นเหมือนสมัยที่หนึ่งนะ <laughs> นะครับมาแรนดอมพวกมอนมันอะไรเงี้ย อันนี้เหมือนพวกซื้อของมากกว่ามั้ง หรือกิจกรรมอะไรต่างๆนี่แหละ กดได้ไหม โอเคอันนี้ก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรเหมือนกัน นะฮะ ออกดีกว่า มาที่อันนี้ครับผม AP เนี่ยน่าจะเป็น เอาไว้ลุย เขาเรียกอะไรนะ เอาไว้ ลุยด่านนั่นแหละหรือไปต่อสู้อะไรสักอย่างนะน่าจะเป็นอย่างนั้น เข้ามาแล้วนะครับผมก็จะเป็นนะเนี่ยมันจะลุยใช่ไหมปุ๊บกดเข้าไป ชวบบับเข้าให้ มา นะฮะน่าจะเป็นการต่อสู้นี่แหละเข้าไปลุยนี่อ๋อเป็นทัวร์นาเมนต์ด้วยนี่หว่า แล้วทำไมเราขึ้นมาแล้ววะหรือว่าเราเคยสู้มาแล้ววะ ไม่เป็นไรครับนัดชิงมาดี เขาว่างั้น ส่งเสียงนี่น่าจะเหมือน เวอร์ชันนู้นเลยนะโห FC FCD มา โอเคการเล่นก็น่าจะคล้ายๆกันนะครับนี่ มีเดินใช่ไหม ปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วกดใช้ skill อะไรอย่างเงี้ย นะครับผมแอบมิสว่ะเฮ้ยโอ้โหว้าว ถอยก่อนถอยก่อน ถอยกับเพื่อน เล็งไว้ดินี่เรา มิสเราไม่มีท่าไกลนะ มีแต่ท่าแบบระยะอ้าวหลบได้หนู หลบได้เหมือนกันว่ะ ตบเข้าให้หนึ่งที ไอ้มิสว่ะมิสว่ะ ไม่โดนเนี่ยฮะก็การเล่นก็แบบ มันจะคล้ายๆเหมือน อันไม่โดนว่ะ คล้ายๆเหมือนอันกันก่อนนั่นแหละนะครับผม นะแล้วก็มีออโต้ให้ด้วย เดี๋ยวนะไปซัดมัน นี่เรา ถอยมา โอเค ฮ่าฮ่า ชนะนะฮะอ่ะก็ประมาณนี้การเล่นก็จะคล้ายๆกันเดินยึกยักยึกยักแล้วก็แบบ ใช้ skill ในการโจมตีนะครับผม นะ ประมาณนั้น ได้บรรยากาศเก่าๆนะ ครับผม โอเค อันนี้ช่วงแรกๆอยู่ก็อาจจะแบบ มันยังไม่เก่งเท่าไหร่มั้ง นะครับแล้วก็จะมีอะไรวะเนี่ยให้อาหารเหรอ เอานี้ไปแล้วกัน ไอ้จริงด้วยให้อาหารว่ะ ปิ้งไง โอเคครับผมก็ งงๆอยู่นะมันเป็นภาษาญี่ปุ่นนะก็ตามนั้น อะไรวะนะ โอเคนี่ก็เป็นค่าพลังนะครับซึ่งก็ สามารถอัพได้นะแต่ว่ามันสอนอะไรก็ก่อนนะเนี่ย ไปที่โคลอสเซียมนะครับผมก็จะมีด่าน เพิ่มขึ้นมาใช่ไหม ปุ๊บ แชมเปี้ยนระดับดีว่ะ เข้าร่วมไหมใช่ไหมมันบอกให้เข้าร่วมป่ะ นะ กดเข้าไปครับผม อาจจะค่อยๆเลื่อนระดับไปเรื่อยๆนะฮะ โอเคต่อครับผมไม่เป็นไรฮะทีนี้ มันมีอะไรให้เล่นบ้างก็คือแบบเราอันเนี้ยมันจะสามารถอัปเกรด นะครับก็เข้าไปเลยเห็นไหมอะไรสักอย่าง 3% มันอัพตรงไหนวะนี่ป่ะ <laughs> กดเข้าไปครับมั่ว อ๋อหลับ อ๋อสั่งให้หลับนะ อันนี้ นี่พวกนี้มั้งเห็นไหมมันจะเพิ่ม7เพิ่ม1อะไรเงี้ยเนี่ยเพิ่ม9แล้วจะเพิ่มค่าอะไรก็แบบว่า ให้อัพ อันนี้ไปนะ นี่สเต็งหรือเปล่า กดสิ รับบัตรแดงอย่างเดียวเลยทีนี้พลังชีวิตหรือเปล่าวะอ๋อใช่พลังชีวิตโอ้โธ่เห็นเป็นรูปหัวใจไง นะครับมันอันนี้เป็นวันนะน่าจะเหลือไม่กี่วัน ต่อครับเราฝึกต่อดีกว่า เราเพิ่มอันนี้เยอะๆใช่ครับผมให้มันแบบ balance balance กันหน่อย ในมง โอเค อันนี้เราความเหนื่อยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ มาครับผม8วัน มีอะไรเพิ่มเติมไหม เฮ้ยมีไอเดียอะไรปิ๊งปิ๊ง โอ้นี่ถ้าเป็นอย่างนี้มัน โอ้เพิ่มเยอะนะรอบนี้ นะครับ นี่พลังจะหมดหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวผมต้องลองนอนก่อนนะ เฮ้ยผมมีฝึกต่อสู้อ่ะ ผมก็ต้องเล่นไปเรื่อยๆนะครับผม นอนซิ ถ้าอันนี้จะหมดก็ต้องนอนนะครับในวันนั้นๆนะ อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้คืออะไร ลองดูแล้วกัน ชึบ อะไรก็ไม่รู้นะครับใช้ค่า point อะไรสักอย่าง อันนี้กดยังไม่ได้นะอันนี้คืออะไรครับเราเข้าไปดูกัน <laughs> เหมือนปล่อยให้มันไปเล่นกันใช่ไหม ได้ค่าความสัมพันธ์หรือเปล่าหรือไง นะฮะอันนี้ครับผม อันนี้คืออะไรอ่ะ โอ้ให้ไปลุยเหมือนกันนะ ลุยมอนนะใช่ไหม ลุยก็ลุยครับผม มีเขาเรียกอะไรนะ ทัวร์นาเมนต์ใหม่มาใช่ไหมน่าจะเป็นอย่างนั้นนะฮะ ก็ไม่รู้อะกดมั่วๆไปนะผมก็ไปลองเล่นเล่นกันดูแล้วกันถ้าใครแบบ ชอบ Monster Farm สมัยนั้นก็น่าจะพอเดาๆออกกันได้อยู่แล้วนะฮะ มาอีกแล้วครับผมมา อีกสักหนึ่งแมตช์ นะฮะ แหม สู้กันถึงรอบจริงแล้ว มาครับผม stat เขาดูดีกว่าเยอะเลยนะ ไม่เป็นไรครับลุยฮะไม่สน <laughs> ตอนนี้รอบนี้เรา auto ไปเลยครับผมเพื่อความรวดเร็ว นี่เรา สู้มันลูก โดนว่ะ จริงๆเล่นเองน่าจะแวบดีกว่านะเนี่ย ตบดีครับตบตามด้วยถอย เฮ้ยพลังเราน้อยกว่านี่ว่ะ เราต้องลุกเข้าใส่ครับผม โอ้โหตายแล้ว โดนต่อเนื่อง อ้าวแดกเลย หลบได้ มาดี มาดี โมดี มงแบบรัวๆ มือ เห็นไหมลูก เอ้ย อ้าวพลาด โชคดีฮะได้ทริปเปิลหม่งเมื่อกี้ไป แหม ไม่งั้นม้อยนะฮะ <laughs> โอเค อ่ะประมาณนี้นะครับ The Winner อีกแล้วนะครับสำหรับ ถ้วยใบนี้นะมันเป็นถ้วยเนาะใช่ไหม เน่ โอเคครับผม เหมือนเดิมครับได้หัวอาหารปุ้งปิ้งกันไป นะครับเดี๋ยวลองเล่นให้มันอันนี้มันหมดนะเพราะว่ามันหมดอันนี้พอดีเดี๋ยวจะดูว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับผม มา เมื่อกี้เรายังไม่ได้ลองอันนี้เป็นโคลอสเซียมปกติเนาะ ไม่น่ามีอะไร ผมกดเข้าไปปุ๊บอ๋ออย่างอันนี้คืออะไรเอ่ย อันนี้คืออะไรวะ อันนี้จะเป็น skill หรือเปล่า นะฮะ ใช่ไหมใช่ปะวะ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ลองกดดูสิ เชดโด ฝึกว่ะโอ้โหไง โอ้ฝึก มอนต้องไปฝึกนะฮะ เป็นไงลูก ฝึกมัน สู้เนี่ยโดหลบพลิ้วเจีย แอคด้วยปะโถ แหมแน่นอนเดี๋ยวโอ้โหอันนี้ดีอะ เพิ่มเยอะเลยนะครับแต่ว่าค่านี่ก็ลดเยอะเหมือนกัน ค่าพลังพวกความเหนื่อย โอ้อะไรวะเนี่ยอันนี้แล้วกันครับมั่วๆไป มีค่าหัวใจด้วยปะเนี่ย <laughs> นะฮะ3 วันใช่ไหม อ่ะลองอันนี้อีกทีสิวันนี้มันคืออะไรผมไม่เข้าใจนะ ฝึก skill หรือฝึกอะไรสักอย่างหรือเปล่าช่างมันละกัน อันนี้ล่ะ อันนี้น่าจะเป็นไอเทมนะไม่มีอะไร ไหนๆก็ไหนๆแล้วฝึกต่อครับผม ดัง F ดัง F ได้อันนี้สิ ไปครับได้โล่ใช่ไหมเมื่อกี้ โล่ นะฮะ ดูจากรูปอะนะอ่านไม่ออกหรอกดูจากรูปเอา ไอ้ยะ มีเหตุการณ์นะมีเหตุการณ์นะ ปิ้ง เหมือนจะดูดีนะเพิ่มเต็มเลย <coughs> เฮ้ย นี่มีค่าหัวใจเพิ่มขึ้น นะฮะ เหลืออีก2นะเดี๋ยวมาดูกัน แป๊บหนึ่ง ปึ๊บ เอานี้ดีกว่า97นี่สัก97แล้วกัน เฮ้ย มีอ่านหนังสือว่าค่าความฉลาดหรือเปล่าเนี่ย นะฮะ โอเคน่าจะเหลืออีกหนึ่งเนาะ นะฮะแล้ววันนี้ก็นอนครับผมอ้าว มีเหตุการณ์ว่างั้น ผมงงเลยตอบมั่วๆไปก่อน <laughs> ยังไงยังไงสิ เอ้าได้เพิ่มเฉย ยึบ <coughs> ก็ไม่รู้ว่าคืออะไรนะครับผมแต่ว่าได้เพิ่มก็ดีครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะนอน อะไรวะลืมอันนี้นอนสักหนึ่งทีนะฮะเพื่อให้มันเต็มเปี่ยมนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวรอดูว่ามันหมดแล้วมันจะ มีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับผม มาเต็มเปี่ยมครับผม มีเร็วกว่านี้ไหม ไปฮะเร็วสุดละ ก็ทำนองนี้นะครับผมก็จะแบบ ภาษาหน่อยนะ อ๋อเหมือนจบวีคหรือจบอะไรสักอย่างมาแล้วก็ได้เงินนะ next แล้วก็กลับมาเป็น12เหมือนเดิมนะ โอเค ก็เลี้ยงไปเรื่อยๆนั่นแหละนะครับผมน่าจะประมาณนั้น นะครับเนี่ยเห็นไหมดีขึ้นแล้วดีขึ้นแล้วโอเค ก็ทำนองนี้เดี๋ยวไปดูว่ามันมีอะไรบ้างนะ ชึบนี่เรามีออกไปข้างหน้านะถ้าจำไม่ผิดใช่แหละ ส่วนหน้านี้ครับผมมีอะไรบ้างก็ อันนี้เข้าไปเลี้ยงเนาะ นะครับแล้วก็อันนี้ก็ไม่รู้คืออะไร ไปลุยด่านอะไรหรือเปล่าไปลุยอะไรสักทัวร์นาเมนต์อะไรสักอย่างหรือเปล่าไม่รู้ กดเข้าไปอีกรอบสิ อ๋ออันนี้เนี่ยโอเคครับมาที่อันนี้เลยแล้วกันนะครับผม เพิ่งจะเข้าไปแล้วอันนั้นตอนแรก มีอะไรบ้างกดเข้ามาอันแรกครับผมแล้วก็มาอย่างนี้ มีมอน2ตัว แล้วถ้าเราจะเลี้ยงตัวอื่นทำไงวะ อันนี้ทำอะไรอ่ะอันนี้อัพเหรอ อัพให้เลเวลมันขึ้นเหรอหรือยังไง อ๋อ นะฮะ อันนี้ครับผม เหมือนกัน คืออะไรอ่ะ เอาเป็นว่าผมไม่รู้นะก็ให้ดูคร่าวๆแล้วกันว่ามัน ตรงไหนมันเอาไว้ทำอะไรนะใครอ่านออก ก็ตามนั้นอันนี้น่าจะเป็นมอนเนาะ นะครับน่าจะเป็นมอน แล้วก็เป็น skill ของมันนะ น่าจะใช่ นะฮะนี่มั่วจัดเลย ครับกดเข้าไปทำไมอีกวะ นี่ โอเค character collection นะครับมอนชัวร์ อันนี้แหละ <laughs> ปึ๊บนี่กดเข้ามาครับผมอันนี้น่าจะเป็นในเรื่องของ การ์ด การ์ดนี้ไม่ทำอะไร ก็ไม่รู้นะฮะกดอัพซะหน่อย ปึ๊บ อัพได้ด้วยว่ะ นี่ เป็น ระดับ SSR นะ เรามี SSR ถึง 2 นะครับก็จัดไปครับอัพไปก่อน นะครับไม่รู้มันคืออะไรมันคือ skill หรือท่าหรืออะไรหรือเปล่าเพราะตัวละครก็ไม่ใช่นะครับ นะ โอเคอันนี้ล่ะ อันนี้เหมือนจัดการ์ด ชิบหายแล้ว โอเค เหมือนเป็นเซตจัดการ์ดอะไรสักอย่างนะครับไม่รู้เลยเนี่ยงงมาก ว่าเข้าไปในมอนเมื่อกี้ก็ไม่เห็นจะมีอะไร นะครับผม โอเคต่อมาครับผมอันนี้คือ มอนมันคือว่ามอนอีกแล้วมอนที่เรามีเหรอ แล้วทำไมกูเลี้ยงได้แค่ไอตัวนี้วะ <laughs> เนี่ยไอตัวเนี้ย เนี่ย skill แม่งก็มีอยู่2อันเนี่ย ปึ๊บ โอเคนะครับผมไม่รู้นะถ้าใครรู้ก็บอกกันด้วยนะครับผมว่าแบบ เลี้ยงอีกตัวหนึ่งยังไง อะไรอย่างเงี้ยเอ้ยอันนี้คือขายแน่นอนนะครับผม นะอันนี้คือขายน้องมอนอันนี้แน่นอน โอเคครับต่อมาฮะ ไปกันอย่างรวดเร็วเลยละกันนะครับผม คิดว่าน่าจะเป็นร้านค้าต่างๆกดให้ดูสักอันหนึ่งแล้วกัน ปึ๊บ นี่แหละขายของชัวร์ป้า นะฮะอันนี้ โอเคงั้นข้ามไปอันนี้ก็บอกมาที่3นะ อันที่3ก็คือเป็นหน้ามอนตรงนี้นะครับ มาอันนี้เลย อันที่4นะเดี๋ยวค่อยกลับไปข้างหน้าว่ามันกดอะไรได้บ้างอีก ปึ๊บกดเข้าไป มันคืออะไร กดเมื่อกี้กดแบบนี้มันต้องเข้าไปใน LINE นะซึ่ง ไปแบบทำการไอดีอะไรอย่างเงี้ยหรือว่ามันเป็นไอ้นี่วะ มันเป็นที่แบบ เปิดมอนป่ะวะ อันนี้ครับผมมัน add ไลน์นะก็ น่าจะแบบ อะไรสักอย่างนี่คืออะไรวะ เพิ่มเพื่อนเหรอหรือไง ไม่น่าใช่ ใส่โค้ดอะไรสักอย่างแน่เลย นะฮะ โอเคเอาเป็นว่าไม่รู้แล้วกันก็เข้ามาดูคร่าวๆส่วนอันสุดท้ายนะครับผมมีเครื่องหมายตกใจด้วยมันต้องมีอะไรสักอย่างแน่นอน ว้าว กระชับปองหรือเปล่าหรือไง ต้องมีดินี่ไงมีกระชับปองนะโห 1,500 เพชรกันเลยทีเดียวเชียว นะฮะกระชับปองเอาไว้เปิด นั่นแหละมีพอดีฮะเดี๋ยวเปิดให้ดูเลยแล้วกันนะครับผม มันเป็นการ์ดเหรอหรือไงเป็นมอนด้วยเป็นการ์ดด้วยใช่ไหม อันนี้ก็ไม่รู้ว่าคือการ์ดเนี่ยนะฮะมันเอาไว้ทำอะไร หรือว่าเป็นเฉพาะ skill หรือเปล่า skill ของตัวนั้นๆนะฮะอันนี้เดาล้วนๆเลยนะครับผม โอเค เปิดตู้ไหนดีวะเนี่ยเยอะแยะเหลือเกิน เอาน้องคนนี้แล้วกันจัดไปฮะ ลุย เอานี่เป็นเพชรแบบยังไงเนี่ย เอาเพชรแบบนี่มาครับเปิดกระป๋องเกมนี้ฮะ ของรุ่นเพจหนึ่งนี่เปิดกระป๋องจากแผ่นใช่ไหมอันนี้ เปิดกระป๋องตามนี้แหละตามเกมทั่วไปไปครับผมชงแวบ เป็น การ์ดมอน แบบกึดๆด้วยเรื่องนะครับไม่ได้มี R E อะไรเลยไม่ได้มี S R S E อะไรเลย ก็เป็นกระป๋องทั้งหมดนะครับผมอันสุดท้ายนะ โอเคครับก็น่าจะเป็นอะไรประมาณนี้แหละอันนี้ยังล็อกอยู่ก็ต้องรอเล่นเลเวล3นะในเลเวล ID เนาะ ใช่ไหม แล้วถ้าเราจะเปลี่ยนตัวเข้าได้ไหมเนี่ยเปลี่ยนตัวเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยนะครับไม่รู้ทำไงเหมือนกัน อันนี้คือไร่ มันคือไร่สนามเหรอ กดเข้าไปครับผม เป็นสนามเป็นสถานที่เลี้ยงนะฮะ แล้วก็อันนี้ล่ะ เป็นมอน มอนนี่น่าจะโชว์อยู่ในนี้แหละ ในสนามนี่แหละ ในบ้านเรานี่แหละ โอเคนี่ก็เป็นจดหมาย ใช่ไหม ก็ตามนั้นนะฮะอันนี้น่าจะเป็นของ รางวัลนะรับซะเลย เอ้ามี 1,500 ให้กดให้รับนี่ปะโถ ไปเปิดกาชาสิถ้าอย่างเงี้ย ใช่ไหมฮะ <laughs> นะงั้นก็ไม่เปิดกาชาสิอันนี้เป็น quest นะรายวันรายเดือนรายสัปดาห์อะไรอย่างเงี้ยชัวร์ แน่นอนละ ล้านเปอร์เซ็นต์ ก็ทำอะไรให้ครบเรียบร้อยนะครับผม โอเคอันนี้ตอนเปลี่ยนตัว หมายถึงเปลี่ยน เนี่ยเปลี่ยนสัตว์เลี้ยงไม่รู้เปลี่ยนยังไง นะฮะผมจะลองหาดูก่อน กดมั่วๆดูก่อน 3ขีดนี่ล่ะก็จะมีโปรไฟล์นะเพิ่มเพื่อนตรงนี้ นะฮะเดี๋ยวค่อยไปเปิดทีหลังID นะครับแล้วก็ เนี่ยเพิ่มไปได้เลย ID เพื่อน นะครับ ลงมานู่นเนี่ย add ลง add ไลน์ Twitch นี่โปรไฟล์เราเนาะ ก็จะประมาณนี้เนี่ยไอเดียไปให้เพื่อนนะ นี่เซตเท่เลยตัวนี้ ปึ๊บอ่ะ option นะก็เกมไม่ได้มีอะไรมากมายก็ประมาณนี้แหละ option นะครับผมแต่ตอนนี้คือ กรูจะเปลี่ยนตัวเล่นมาได้ไหม <laughs> อยากรู้จริงๆนะฮะ โอเค ช่างมันละกันนะครับผมมาไปกาชากันดีกว่า เรา เปิดดินี่แหละตู้นี้แหละโบกหัวซะ ตู้มันดูเหมือนการ์ดอย่างเดียวเลยนะ <laughs> ไป let's go เฮ้ยมีสีมาว่า SSR แน่นอนฮะ ช่วย ปู หรือกุ้ง ยังไง ไปครับผม อายะ แสงมาวะนี่ Get Monster นะฮะไม่ได้ใช่เป็นการ์ดแล้วนะเป็น monster นะฮะ ใช่ไหมใช่แหละ ใช่ปะวะ <laughs> โอเค มาตามนี้ อ่ะโอเคครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ Monster Farm นะก็ลองไปเล่นกันดูนะผมใครที่ชื่นชอบนะผมแล้วก็ถ้าเปลี่ยนตัวละครเนี่ย ใครรู้ก็ บอกด้วยแล้วกันเนาะ เดี๋ยวก็ตรงนี้ ใช่ไหม เอ้ยใช่ป่ะ เหมือนเอาตัวละครออกอะ หรือเปล่า ใช่ป่ะวะ นี่ไง โอ้เลเวลใหม่เลยต้องเริ่มใหม่เนาะ โอเคโอเค ก็คือต้องให้เลือกตั้งแต่ตอนแรก นะฮะเพราะว่ามันเหมือนแบบเริ่มใหม่ใช่ไหม โอเคประมาณนี้เหมือนเลี้ยงได้ตัวหนึ่ง นะครับเลี้ยงตัวไหนก็ตัวนั้นไปก่อน นะฮะกดเข้าไป เนี่ยนะครับพวกนี้ไปเป็นบัฟ อ๋อใช่ใช่ใช่ โอเคครับผม ก็ พอจะทราบอะไรกันนิดๆหน่อยๆละ เนี่ยไปเป็นบัฟ อะไรอย่างเงี้ย ว้าบ เอาที่เป็น skill แน่เลย นะฮะก็เลือกสรรกันเอา นะครับผม auto ได้ไหม นี่ ก็ next สิครับผม นะฮะอันนี้คืออะไรอ่ะกดใส่เข้าไปครับไม่รู้เหมือนกัน นี่ก็จะประมาณนี้ว่าเฮ้ยโอเคไหมแบบนี้ปึ๊บ แล้วก็ตั้งชื่อมอนมันโอเคประมาณนี้ นะฮะก็เพิ่งเจอกันไป นะครับผมก็เหมือนประมาณว่า ถ้าลงทะเบียนไปแล้วเนี่ยก็ต้องเล่นไปยาวๆเลยน่าจะประมาณนั้นเนาะ นะครับผม เฮ้ยมันมีอย่างนี้ด้วยว่ะ มันคืออะไรวะ ปึ๊บ สองตัวรวมกัน ว้าบเป็นเจ้านี่อ๋อเป็นใส่เอาพลังมาใส่นะ เป็นไง นี่ เพิ่มพลังบลาบลาบลาไม่มีอะไรแหละ <laughs> โอเคครับผม ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็อันนี้ไหมว่าหัวใจลดแล้วเพราะเราว่าเราเปลี่ยนตัวไปเมื่อกี้ นะครับผมก็ฝากเท่านี้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับ Monster Farm นะฮะใครชอบจัดไปนะครับผมแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ นะครับสำหรับวันนี้ก็ไปละนะครับตรงนี้ก็เหมือนเดิมนะ อันนี้ก็ต้องเลี้ยงไปก่อนนะครับผมเพราะว่ายังไปลุยไม่ได้นะ โอเคไปละ